เลขเด่นสี่ตัวนะครับสำหรับรัฐบาลงวดนี้จะมี ผมบอกเลยใครเป็นสายวิ่งนะเอาไปวิ่งได้เลยมันจะเข้าทุกรอบนะก็คือสองตัว สี่ตัวนะมาหนึ่งตัวก็รอบที่แล้วก็คือเข้าบนล่างแล้วเรามาดูเรามาดูของใหม่กันนะของใหม่รอบที่แล้ว นี่คือของใหม่งวดนี้ มาแน่นอนมั่นใจ วันอังคารนะครับเลขออกวันอังคารนะครับเลขสี่ตัวจะมีสามสี่เจ็ดแล้วก็เก้านะครับสามสี่เจ็ดแล้วก็เก้า เนี่ยผมบอกเลยนะแม่เนี่ยเนี่ยสามสี่เจ็ดเก้าเนี่ยไม่เขียนแล้วนะครับสามสี่เจ็ดเก้าเนี่ยเป็นเลขเด่นล่าง อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นเลขเด่นสี่ตัวนะครับก็จะมีบอกเลยว่าเป็นเลขเป็นเลขเด่นล่างนะสามสี่เจ็ดแล้วก็เก้ามาได้ทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบมาแน่นอนสามสี่เจ็ดแล้วก็เก้าเพราะว่าทำสถิติมาแล้ว คือที่มันเด่นเด่นนะสำหรับวันอังคารนะอีกหน่อยหนึ่งนะวันอังคารนะครับ ที่ผมทำสูตรมาแล้วอ่ะ มันเด่นครับมันจะมีเจ็ดมีเก้า แล้วก็มีศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ครับเด่นแล้วเด่นล่างมากๆเด่นล่างเด่นมากๆเลยอันนี้คือสูตรที่สองสูตรแรกมันจะเด่นสามสี่เจ็ดเก้า สามสี่ห้าเจ็ดเก้าเนี่ยมาล่างแน่นอน มาล่างแน่นอนแล้วอีกสูตรหนึ่งมันจะเด่นศูนย์เจ็ดเก้ามันชนกันเจ็ดเก้าเพราะฉะนั้น ลองวิเคราะห์เอาครับ <laughs> ผมให้เด่นสามกับสี่ก็จับคู่เลยละเออจับคู่เลยละผมให้เด่นสามสี่ มันเด่นชนกับเก้าก็จับสามเจ็ดแล้วก็สามเก้า สี่เจ็ดแล้วก็สี่เก้าแค่นั้นจบวัดใจเลย เปยออกมาเกือบเบิดแล้วเด้อะ ได้งวดนี้ได้มาหลายใบเหมือนกันนะครับ อ่ะกดดึงมาเดี๋ยวให้ดูดูลอตเตอรี่ก่อน เผื่ออยากไปซื้อตามนะครับไปวัดเขาช่องลมนี่มีโชคสองรอบแล้วแล้วก็ไปจุดประทัดมาแบบเลขประทัดนี่คือสวยมากๆตรงใจมากๆเลย หมื่นนัดแล้วก็มีพระอาจารย์ <laughs> พระอาจารย์เดินมาถามเนาะ พระถามว่าพระอาจารย์รู้จักบอกอาจารย์รู้จักผมด้วยเหรอเออเออเออนะอาจารย์ว่าจังซี่ อาจารย์ว่า แล้วก็งวดนี้นะแม่ผมบอกแม่แม่เลยนะรัฐบาลมันเด่นสามกับสี่อันนี้บอกตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะงวดรอบที่แล้วก็บอกนะงวดนี้รัฐบาลมันเด่นสามกับสี่ให้ไปซื้อลอตเตอรี่สามห้าห้าสาม สามแปดแปดสามแล้วก็ สามเก้าเก้าสามนะครับแต่ถ้าไม่ชอบผ่านเลยนะครับเพราะว่ามันเด่นสามกับเด่นสี่แล้วก็ อยากให้ซื้อติดติดไว้นะก็คือเลขเจ็ดสามแล้วก็สามเจ็ดเพราะว่าเป็นเลขของ รอสิบนะครับก็คือเป็นวันที่ท่านประสูตินะครับก็คือวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้จะเป็นวันครบรอบเจ็ดสิบสามจิตเจ็ดสิบสามพรรษาใช่ไหมเพราะฉะนั้น ก็ไปหาซื้อไว้นะครับไม่แน่อาจจะมาให้ก็ได้สำหรับเจ็ดสามงวดนี้เพราะว่ารอบที่แล้วไม่มาอันนี้คือลอตเตอรี่นะครับที่ไปซื้อที่วัดเขาช่องลมนะครับก็ จะมีห้าสี่ห้าสามสามห้าแปดสามสามแปดสองเก้าแล้วก็เลขนี้ยอดฮิตนะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็น่ากลัวนะสำหรับงวดนี้เพราะว่าแปดเก้ามาแล้วนะแล้วก็นี่มีแค่นี้ สี่สามเก้าสามเก้าแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเลขสี่สามหกสี่แล้วหกห้า เผื่ออยากไปซื้อตามนะครับไปวัดเขาช่องลมนี่มีโชคสองรอบแล้วอยากให้ซื้อติดติดไว้นะก็คือเลขเจ็ดสามแล้วก็สามเจ็ดเพราะว่าเป็นเลขของ รอสิบนะครับก็คือเป็นวันที่ท่านประสูตินะครับก็คือวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้จะเป็นวันครบรอบเจ็ดสิบสามจิตเจ็ดสิบสามพรรษาใช่ไหมเพราะฉะนั้น ก็ไปหาซื้อไว้นะครับไม่แน่อาจจะมาให้ก็ได้สำหรับเจ็ดสามงวดนี้เพราะว่ารอบที่แล้วไม่มาอันนี้คือลอตเตอรี่นะครับที่ไปซื้อที่วัดเขาช่องลมนะครับก็ จะมีห้าสี่ห้าสามสามห้าแปดสามสามแปดสองเก้าแล้วก็เลขนี้ยอดฮิตนะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็น่ากลัวนะสำหรับงวดนี้เพราะว่าแปดเก้ามาแล้วนะแล้วก็นี่มีแค่นี้ สี่สามเก้าสามเก้าแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเลขสี่สามหกสี่แล้วหกห้า โชคดีเบื้องทันเบื้องย้อนหลังเลิกไปแล้วสวัสดีครับ มีโชคร่วมกันเด้อปุยาเมตตา